คุณผู้ชมคะขณะนี้ปัญหาเรื่องหนี้นอกระบบดูเหมือนจะอยู่ในความสนใจของสังคมไทยอย่างมากนะคะหลังจากที่เกิดกรณีคุณป้าสังเวียนเผาตัวเองและไปร้องเรียนที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะทางมูลนิธิเครือข่ายผู้บริโภควันนี้รวมตัวกันเพื่อร้องเรียนต้องการที่จะให้เร่งรัดการจัดทำพระราชบัญญัติการทวงหนี้เพื่อที่จะร้องเรียนกรณีการทวงหนี้ที่ไม่เป็นธรรมทางประธานคณะกรรมการวิสามัญเพื่อที่จะร่างกฎหมายนะคะก็ระบุว่าจะพยายามเร่งให้แล้วเสร็จภายใน1เดือนติดตามรายงานจากคุณวิภาปิ่นแก้วค่ะ
ผู้แทนคณะกรรมการองค์การอิสระเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคภาคประชาชน เครือข่ายองค์กรผู้บริโภค และตัวแทนลูกหนี้นอกระบบ ยื่นหนังสือต่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพ.ร.บ.การทวงถามหนี้ เพราะเห็นว่าร่างกฎหมายนี้ยังไม่ครอบคลุมการทวงถามหนี้นอกระบบที่ไม่เป็นธรรม สาระสำคัญของร่างพ.ร.บ.ฉบับนี้ ห้ามไม่ให้ผู้ทวงหนี้ติดตามผู้อื่นที่ไม่ใช่ลูกหนี้ เช่นทวงถามไปที่ญาติ หรือสถานที่ทำงาน กำหนดเวลาทวงหนี้วันธรรมดาไม่เกิน 2 ทุ่ม และไม่เกิน 6 โมงเย็นในวันเสาร์อาทิตย์ และต้องแจ้งชื่อและนามสกุล หน่วยงานและหลักฐานว่าเป็นตัวแทนเจ้าหนี้ด้วย ที่สำคัญคือห้ามข่มขู่ใช้ความรุนแรงทำให้เสียหายชื่อเสียง ร่างกายและทรัพย์สิน และห้ามเปิดเผยหนี้สินให้ผู้อื่นทราบ โดยห้ามใช้ข้อความหรือสัญลักษณ์ทวงหนี้บนซองจดหมาย รวมถึงห้ามทำให้เข้าใจผิดว่ามีอำนาจอายัดเงินเดือน ในกฎหมายยังระบุโทษฝ่าฝืน จำคุกสูงสุดไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เครือข่ายภาคประชาชน ยื่นข้อเสนอ 6 ข้อ ให้พิจารณาระบุไว้ในร่างพ.ร.บ.ฉบับนี้ แก้ไขคำนิยามจากผู้ให้สินเชื่อ เป็นเจ้าหนี้ เพื่อครอบคลุมพฤติกรรมการทวงหนี้ ทั้งหนี้ในระบบและนอกระบบ อำนาจในการออกกฎกระทรวง ตามมาตรา 4 ควรเป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เพื่อให้เกิดความชัดเจนในการบังคับใช้กฎหมาย ให้ทนายความมีส่วนร่วมประสานการติดตามทวงถามหนี้ กำหนดระยะเวลาในการติดตามทวงถามหนี้ คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเป็นตัวแทนที่มาจากภาคประชาชน กำหนดหลักเกณฑ์หรือมาตรการเยียวยาความเสียหายทางแพ่งและทางจิตใจให้แก่ลูกหนี้อย่างเหมาะสมเป็นธรรม
ธนาคารที่ปล่อยบัตรเครดิต ปล่อยบัตร เงินสด หรือสินเชื่อให้กับลูกหนี้ แล้วเผอิญเป็นธนาคารเดียวกันกับ เงินเดือนเข้า บัญชีเงินเดือนเข้าของลูกหนี้ พอลูกหนี้ไม่หยุดจ่ายเนื่องจากจ่ายไม่ไหวหรือมีปัญหาอะไรปุ๊บสัก 3-4 เดือน เขาดูดเงินเดือนไปใช้หนี้เกลี้ยงเลยทำให้ลูกหนี้ไม่มีเงินกินข้าว ลูกหนี้ไม่มีเงินรับประทานอาหารเลยนะทั้งเดือนเนี่ยคุณดูดเงินเดือนเข้าไปชำระหนี้โดยพลการ จริงๆแล้วตรงนี้คุณทำไม่ได้มันผิดกฎหมายคุณอยากจะอายัดเงินเดือนของลูกหนี้ตามกฎหมายเขาบอกต้องฟ้องศาลก่อน แล้วในเมื่อมีคำสั่งพิพากษาของศาลเรียบร้อยแล้วลูกหนี้ยังดื้อแพ่งก็ฟ้องสู่ศาลแพ่งไงไอ้คำว่าดื้อแพ่งมาจากตรงนี้นะฮะศาลแพ่งบอกให้ลูกหนี้ต้องจ่าย ลูกหนี้ไม่จ่ายก็เข้าสู่กระบวนการอายัดเงินเดือน 30% สูงสุดได้แค่นี้เหลือให้ลูกหนี้เอาไว้ดำรงชีวิตกินใช้จ่ายเที่ยวอีก 70% นี่คือกฎหมายแต่ถ้าเล่นดูดเงินเดือนไป 100% น่ะ
มาตรการทวงหนี้ไปถึงการกำกับดูแล ซึ่งอันนี้จะต้องลงรายละเอียดมาก ก็เลยมันใช้เวลายาวนานเพื่อไม่ให้กระทบในวงกว้างมากนักนะคะ เพราะมันครอบคลุมเยอะมาก เพราะนั้น แต่ท่านก็สัญญาว่าไม่ใช่เฉพาะ ว่าเกิดเคสป้าสังเวียนนะท่านถึงได้ออกอันนี้นะคะ ท่านเร่งมาตลอด แต่ว่าเนื่องจากความละเอียดอ่อนของตัวกฎหมายนี้ แต่คิดว่าใน 3-4 อาทิตย์นี้นะคะ หลังจากนี้ไป ก็จะผ่านตัวกฎหมายนี้ได้ แล้วอาจจะเข้าสภานะคะ
เครือข่ายภาคประชาชนเชื่อว่าทั้ง 6 ข้อเสนอนี้ ถ้าบรรจุไว้ในร่างพรบจะสามารถคุ้มครองและลดความเสียหายที่เกิดขึ้นกับลูกหนี้ทุกกลุ่มได้ เพราะกฎหมายนิยามความหมายของลูกหนี้ครอบคลุมทั้งในระบบและนอกระบบ วิภาปิ่นแก้ว ThaiPBS รายงาน